ตอนยกทรัพย์สินให้ลูกหลานไปแล้ว เอาคืนได้หรือไม่ จะเอาคืนได้ จะต้องเป็นกรณีที่ การให้นั้นเป็นการให้โดยเสน่หา ผู้รับไม่มีการจ่ายเพิ่มเติม เช่น ค่าสถานที่ ค่าก่อสร้าง และผู้รับประพฤติเนรคุณ เราไปดูกันดีกว่าว่า มีกฎหมายมาตราใดรับรองกันบ้าง มาตรา 531 หากผู้ให้ต้องการถอนคืนการให้ ในกรณีที่ผู้รับกระทำการเนรคุณดังต่อไปนี้ 1. ผู้รับประทุษร้ายต่อผู้ให้ ที่ถือเป็นความผิดอาญาอย่างร้ายแรง เช่น การทุบตี กักขัง 2. ผู้รับทำให้ผู้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง 3. ผู้รับไม่ส่งเสียเลี้ยงดูผู้ให้ในสิ่งที่จำเป็น ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้ และผู้รับยังสามารถจะให้ได้ เช่น ไม่พาไปรักษาพยาบาล หรือจะเลี้ยงดูหาอาหารให้ทาน กรณีเนรคุณ สีได้ข่าวว่าแกติดการพนันเหรอ
ทำไมพ่อยุ่งอะไรด้วยมันเรื่องของหนู
ถ้าแกพูดแบบนี้ เอาโฉนดที่ดินที่ฉันให้แกคืนมา
ไม่เรื่องอะไรจะต้องคืนก็ให้ฉันแล้วไม่คืนเว้ย
ทำไมแกพูดแบบนี้
ทำไมล่ะไอ้แก่จะเอาคืนทำไมมึงอยากโง่ให้เองจะไปตายที่ไหนก็ไปอย่ามายุ่ง
เช วันๆกินแต่เหล้าลูก บ้านพ่อก็ยกให้ ทำไมไม่ดูแลบ้าง ดูดิ ขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มบ้านไปหมด
จะบ่นเลยนักหนาวะ กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู
กินอะไรเยอะแยะแล้ว เอามานี่พ่อจะเททิ้งให้หมดเลย
เฮ้ย มึงจะเอาใช่ไหมเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำพ่อ พ่อเจ็บนะอย่าทำพ่อ
มาตรา 533 ผู้ให้ได้ให้อภัยแก่ผู้รับ ในเหตุที่ผู้รับประพฤติเนรคุณ เช่น กล่าวยกโทษ แสดงการยกโทษ กรณีไม่ถือว่าเป็นการเนรคุณ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่ 1 ไฉไลและแจ่มเป็นญาติกัน ทั้งสองได้ที่ดินมาจากตาของแจ่ม แต่แล้ววันหนึ่งไฉไลและแจ่มเกิดมีปากเสียงกันเรื่องที่ดินไฉไลจึงพลั้งปากพูดออกไปว่า พวกมึงก็โกงเหมือนกัน เรื่องที่สอง นางเอ๋ฟ้องร้องต่อศาลว่า นางบุ๋มลูกสาวของตนได้กล่าวกับตนว่า แม่แก่แล้ว อายุ 90 พูดกลับไปกลับมา ถ้าไม่มีแม่ ฉันก็ดูแลทุกอย่างเองได้ ออกไปจากบ้านเถอะ ต่อมาเมื่อสืบพยาน นายท็อปคนสวน เบิกความแต่เพียงว่า นางบุ๋มลูกสาวนั้นกล่าวเพียงว่า แม่อายุ 90 ปีแล้ว พูดกลับไปกลับมา ถ้าแม่ไม่อยู่ บ้านหลังนี้ฉันก็ดูแลเองได้ ศาลจึงถือว่า ข้อความดังกล่าวเป็นเพียงการพูดจา โดยไม่มีสัมมาคารวะ และไม่เคารพยำเกรงต่อนางเอ๋ผู้เป็นแม่ คำกล่าวของนางบุ๋มลูกสาวจึงไม่ถือว่าเป็นการประพฤติเนรคุณ